สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระหล่อโบราณ พระกริ่งใหญ่ พิมพ์หน้าจีน ตอกโค๊ตจีน ชุดกรรมการ วัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร ปี 2515 นะครับ เป็นพระชุดกรรมการนะครับ พระชุดนี้ Amulet Ping เป็นผู้ครอบครองนะครับ ได้รับมาจากนักสะสมรุ่นเก่า เรามาดูพระหล่อโบราณนะครับ พระชุดนี้สวยมากนะครับ หน้าของท่านจะออกในรูปแบบของพระจีนนะครับ ดูดวงตานะครับ จมูกปากชัดเจน ดูใบหน้าท่านนะครับ คมชัดมาก จมูกปาก ด้านข้างขององค์พระนะครับ สวยมากเลยนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังมีโค้ดจีนนะครับ ใต้ฐานขององค์พระ ขยายให้ดูนะครับ จะมีการตอกไว้ 2 จุดนะครับ ในโค้ดซ้ายขวา มีการตอกคำว่ากรรมการ ดูร่องรอยตะไบด้วยนะครับ เก่ามาก พระชุดนี้สวยงามมากนะครับ ร่องรอย การแต่งหุ่นชัดเจน คมชัด พระชุดนี้หาพบยากนะครับ ถ้าเก็บสะสมอนาคตราคาไปไกลแน่นอนนะครับ พุทธคุณ มหาลาภเจริญรุ่งเรืองนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ ราคาแบ่งปันให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้นะครับ เป็นคู่บุญบารมี สะสมไว้วันข้างหน้าราคาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากรู้ราคาเข้าไปดูใน WebSite ของ Amulet Ping นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ amuletping.com เข้าไปแล้วถ้าอยากรู้ราคาต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับ เราคลิกเข้าไปดูในรูปแล้วก็จะมีเมนูให้สมัครสมาชิกนะครับ เราสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ราคาก็จะขึ้นมาโชว์ให้ดูนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ และสามารถติดต่อตามเบอร์โทรที่ติดไว้ในหน้า WebSite เลยนะครับ หรือว่าใน LINE ใน Facebook ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ